เหมาะสำหรับการจัดแต่งสวนนะครับในน้ำตกเพิ่มความชื้นให้กับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ใช้งานร่วมกับแอป fogeasy ได้เลยนะครับ โดยหน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับโหมดต่างๆนะครับ 5 โหมดนะครับ ประกอบไปด้วยโหมด on นะครับ แบบนี้นะครับ โหมด auto นะครับทำตามความชื้น auto ทำตามอุณหภูมิ แล้วก็ auto ทำตาม timer นะครับ โดยมีช่องแสดงผลอุณหภูมิความชื้นนะครับ มีการตั้ง timer สลับเปิดปิดเพื่อไม่ให้หมอกเยอะจนเกินไปนะครับ สลับเปิดสลับปิด แล้วก็มีการเซตอุณหภูมิความชื้นนะครับ start stop มีกราฟแสดงผลย้อนหลังนะครับ แล้วก็สามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะครับ ตั้งเวลาได้ด้วยนะครับ แบบนี้ นะครับ โดยตัวแอปพลิเคชันนะครับ ใช้งานคู่กับปลั๊กตัวนี้ง่ายๆนะครับ ถ้าท่านใดต้องการเพิ่มความชื้น ก็เพียงเอาอัลตราโซนิกของทาง fogeasy มาเสียบเข้ากับตัวปลั๊กตัวนี้นะครับ โดยมีเซ็นเซอร์ความยาว 10 เมตรนะฮะเป็นเซ็นเซอร์ที่โดนละอองน้ำกันน้ำได้นะครับ แต่อย่าแช่น้ำนะครับ แบบนี้ก็สามารถควบคุมง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันของทาง fogeasy ได้เลยนะครับ ระบบพ่นหมอกแรงดันสูงเนี่ยนะครับจะให้ความฟุ้ง มีการเคลื่อนตัวของหมอกได้ดีกว่า ยิ่งมองย้อนแสงแบบนี้ยิ่งสวยงามเลยนะครับ อันนี้คือระบบแรงดันสูงนะครับ วิธีการติดตั้งอาจจะยากกว่า ตัวข้อต่อเนี่ยจะไม่ใช่พลาสติกแล้ว จะเป็นโลหะนะครับ เพื่อทนแรงดัน สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูระบบพ่นหมอกชนิดต่างๆนะครับ อันนี้คือระบบพ่นหมอกแรงดันต่ำนะครับ ประกอบไปด้วยหัวเบอร์1แบบนี้ นะครับ เหมาะสำหรับพื้นที่นั่งชิลๆกินกาแฟนะครับ ใกล้คนหน่อย แล้วก็จะเป็นหัวเบอร์2แบบนี้นะครับ ความสวยงามเนี่ยใกล้เคียงแรงดันสูง แต่อาจจะฟุ้งไม่เท่านะครับ อันนี้คือ หัวเบอร์2เหมาะสำหรับพื้นที่ outdoor หน่อย อาจจะเป็นโรงจอดรถนะครับ หรือว่าเป็นรอบบ้านรอบชายคารอบอาคารต้องการลดร้อน ลดฝุ่น PM 2.5 นะครับ ถ้าเป็นเบอร์1เนี่ยเน้นใกล้คนนิดนึงนะครับ เบอร์1จะเป็นตรงนี้ นะครับ เบอร์2จะเป็นตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูแรงดันสูงกันบ้างนะครับ ถ้าเป็นเบอร์3จะเหมาะสำหรับการจัดแต่งสวนนะครับ อันนี้คือแรงดันสูงนะครับ ระบบพ่นหมอกแรงดันสูงเนี่ยนะครับจะให้ความฟุ้ง มีการเคลื่อนตัวของหมอกได้ดีกว่า ยิ่งมองย้อนแสงแบบนี้ยิ่งสวยงามเลยนะครับ อันนี้คือระบบแรงดันสูงนะครับ วิธีการติดตั้งอาจจะยากกว่า ตัวข้อต่อเนี่ยจะไม่ใช่พลาสติกแล้ว จะเป็นโลหะนะครับ เพื่อทนแรงดัน นะครับ เราก็จะติดตั้งแบบซ่อนๆไว้ตามพุ่มไม้ต่างๆ แบบนี้นะครับ ตัวข้อต่อ นะครับ ตัวข้อต่อตัวหัวฉีดต่างๆนะครับ ตัวสายจะต้องทนแรงดันไหวนะครับสำหรับแรงดันสูง ตัวปั๊มจะใหญ่กว่า กินไฟมากกว่า แล้วก็เสียงดังกว่าหน่อย ติดตั้งยุ่งยากกว่าแรงดันต่ำนิดนึงนะครับ แต่ให้ความสวยงามและอารมณ์ความพลิ้วไหว ความฟุ้งสวยงามเนี่ยนะครับ เหมาะสำหรับการ สร้างบรรยากาศนะครับ น้ำตก อันนี้คือแรงดันสูงเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ น้ำตก นะครับ ธารน้ำต้องการให้หมอกไหลๆสวยๆ ฟุ้งๆนะครับ ยิ่งมองย้อนแสงแบบนี้ยิ่งสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับแรงดันสูง นะครับ แรงดันสูงที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นหัวเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 นะครับ อันนี้ที่เราใช้เนี่ยคือเบอร์ 1 นะครับ เบอร์ 1 ก็จะให้หมอกอารมณ์พลิ้วไหวสวยงามมากๆนะครับสำหรับแรงดันสูง สิ่งที่ต้องระวังคือในเรื่องอุดตันเพราะนั้นน้ำต้องสะอาด นะครับ ส่วนแรงดันต่ำเนี่ยเน้นงานติดตั้งที่ง่าย ใกล้เคียงกับแรงดันสูงนะครับ แต่ความฟุ้งกระจายอาจจะสู้ไม่ได้ นะครับ แต่ก็ติดตั้งง่ายมากๆ และราคาถูกกว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับแรงดันต่ำของ fogeasy นี่ก็ถือว่าแรงมากในท้องตลาด นะครับ ถึงจะเป็นแรงดันต่ำก็ตามแต่ fogeasy กินขาดนะครับ แล้วก็มีอะไหล่บริการด้วย สำหรับท่านใดที่สนใจระบบพ่นหมอกนะครับ เข้าไปในเว็บไซต์ fogeasy.com ได้นะครับ ปรึกษาเราทางแชทก่อนก็ได้นะครับ ส่งพื้นที่นะครับมาให้ดูก่อน เดี๋ยวเราช่วยประเมินราคาช่วยแนะนำให้ว่าควรจะใช้ระบบไหนสวยงาม นะครับ อันนี้ระบบพ่นหมอกของ fogeasy นะครับ
Fogeasy.